เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
สวัสดีครับ วันนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันจะพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศยามเย็นๆที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ วิถีหนทางแห่งความอยู่รอดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปกันเลยครับผม
พี่ใจมาเอาตัวนี้ หยาดมันรุดแห้งเอามาสั่น หยาดมันรุดแห้งเอามาสั่นเอาหัวมันลงนะจ๊ะ
บรรยากาศนะครับ การ
อ้าว
กินแบบธรรมชาติ
กบกบกบ
ดูแบบพอเพียง
โล90 บาท
โลละ90 บาทพี่น้องเอ้ย
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
จับเอาเองพี่น้องจับเอาเอง จับเอาเองกินเองนะครับ พี่น้องเลี้ยงเองนักเลงพอนะครับ อยู่แบบธรรมชาติบรรยากาศพี่น้อง
กบกบพุละโลพุละโล กบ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 นะคะกบใครอยากกินกบก็
นี่นะครับได้พุละโลพุละโลกลับไป
เอาไปผัดเผ็ด
กบตัวใหญ่
กินผัดเผ็ดกบแกมเบี้ยได้มาแรงได้
ไปกบไปทุ่งนาพาฝันมีทุกสิ่งสรรให้คุณเลือกวันนี้ก็นะครับ เป็นนิมิตหมายอันดี บรรยากาศดีๆยามเย็นๆวันนี้วันที่เท่าไหร่
24
วันนี้
23
23วันอังคาร23 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ สำหรับคลิปนี้จ่าไหวจะนำไปลงไว้ในช่อง YouTube นะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับพี่น้องเด้อ
กบพุละโล
กดไปที่ช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝันท่านก็จะเห็นบรรยากาศดีๆที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ บรรยากาศนะครับ พายเรือเกลือปลานะครับ
เอ้าเงินค่ะ
วันนี้เขาก็มาอุดหนุนนะครับ
ครบเลยเด้อ200
อุดหนุนกบไป2 โล นะครับ2 โลกว่าๆนะครับ
หมุนออกเลยนี่
จ่ายมาปกติจ่าไหวจะขายโลละ8โลละ90 บาท แต่ว่าวันนี้เอาเกินไปก็เลยจ่ายมา เป็นแบงค์ร้อยนะครับ2 แบงค์
แบงค์ร้อย
วันนี้รับกันไป แล้วก็ไป นี่แหละครับ บรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันถ้า ใครที่จะลงเรือนะครับจ่าย25 สตางค์นะครับ รอบละ25 สตางค์ใครสนใจลงเรือลงเลยลงเลยเดี๋ยว นะครับ ลงเรือเกลือปลาได้นะ บรรยากาศ ทุ่งนาพาฝันพี่น้อง น้องจูนลงเรือนะลูกลงเรือไปวันนี้น้องจูนจะลงเรือแล้วนะครับบรรยากาศคลิปนี้จะนำไปบันทึกไว้ในช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ถ้าสหายท่านใดที่ นะครับ ติดตาม จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็จะได้เห็นบรรยากาศยามเย็นๆวันนี้วันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ก็เห็นบรรยากาศยามเย็นที่ทุ่งนาพาฝัน น้องจูนลงเรือกับลูกลงเรือไปลงเรือ
นี่กันแม่นเขาหูเขามาสื่อ
น้องจูนลงเรือไหมน้องจูน
ไปเดี๋ยวจะพาลงเรือจ่าย25 สตางค์นะมีตังค์25 บาทสตางค์ไหมไป
สตางค์ไปลงเรือฟรี ลงเรือฟรี
ไปนะมา
เดี๋ยววันหลังก่อนมืดแล้ว
ไปเลยไปเลย มา25 สตางค์ใครมีเงิน25 ตังค์แล้วจะพาลงเรือ ลงเรือครับลงเรือ
ที่แม่มืออื่นหนูสิมา ลงเรือนะนั่นนะไว้ไหลไหล
น้องจูนตั้งดีๆ เดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อน เที่ยวละ25 สตางค์ครับ2 เที่ยว1 บาทครับ2 เที่ยว1 บาท ไปกลับ2 เที่ยว1 บาท ไปกลับ2 เที่ยว1 บาทครับเอ้ย วันนี้น้องจูน2 เที่ยว1 บาท ไป2 เที่ยว1 บาท2 เที่ยว1 บาทครับ2 เที่ยว1 บาท
เที่ยวละ25 ตังค์เที่ยวละ50 ตังค์
เดี๋ยวละ50 ตังค์
ไป
2 เที่ยว1 บาท
มา50เป็น 1 บาท
2 เที่ยว1 บาท
ธรรมชาติ เป็นช่อง
นาพาฝัน สืบสานตำนานเดิน
ทุ่งนาพาฝัน
ตามรอยพ่อ
อยู่ทุ่งนาพาฝันอยู่ไอ้ ยังก็อยู่ บ้านเฮาบอกเขายังไม่รู้จักทุ่งนาพาฝันบ้านเฮา บ้านเฮา ไอ้ของจ่าไหวนะอยู่บ้านทุ่งสว่างน่ะ ธรรมชาติ เนี่ยดูดิ มีเรือพายด้วย
25 สตางค์ครับ
25 ตังค์ไปกลับ1 บาทมันวะ
ไปกลับ1 บาท
ไปศึกษา
มันจะโคก
หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน
ขึ้นได้ไหมลูกเอาไป
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
เลย
บันทึกเรื่องราว
ค่ะ
จากสวัย
เชิญทุกท่านเข้ามาเที่ยวทุ่งนาพาฝันนะคะ
ให้จดจำ